ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AJ Autos วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยรุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอย Mahindra Scorpio Pickup 2026 รถกระบะจากอินเดียที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทน และรอบนี้บอกเลยว่ามาแบบดุดันกว่าเดิมเหมาะทั้งใช้งานจริง และสายผจญภัย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Mahindra Scorpio Pickup 2026 มาในทรงกระบะยกสูงสไตล์ออฟโรดเต็มตัวด้านหน้าดูแข็งแกร่ง ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่โลโก้ Mahindra เด่นชัดไฟหน้าเลดดีไซน์เหลี่ยมคมให้ความรู้สึกบึกบึนกันชนหน้าขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความดุดัน และรองรับการลุยหนักตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจนซุ้มล้อกว้าง พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ยางออฟโรดจากโรงงานทำให้รถดูพร้อมลุยทันทีตั้งแต่ออกจากโชว์รูม ด้านท้ายเป็นกระบะท้ายใช้งานจริงแข็งแรงเหมาะทั้งบรรทุกของและติดตั้งอุปกรณ์เสริมสำหรับสายแคมปิ้งหรือสายงานหนัก ในด้านสมรรถนะ Mahindra Scorpio Pickup 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ ขนาดประมาณ 2 2 ลิตรให้พละกำลังแรงบิดสูงเหมาะกับการบรรทุก และการขับขี่ ในเส้นทางทุรกันดารมีให้เลือก ทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อสำหรับสายลุยตัวจริงระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก และการใช้งานหนักแต่ยังคงความนุ่มนวลพอสมควรในการขับบนถนนดำเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ ช่วยให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้น ขณะที่เกียร์ธรรมดาก็ยังตอบโจทย์สายใช้งานที่ต้องการความทนทานระบบ ช่วยขับขี่พื้นฐานอย่างระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเบรกที่มั่นใจได้ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของ Mahindra Scorpio Pickup 2026 ถูกยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ได้ดิบ เหมือนกระบะสายงานแบบเดิมดีไซน์ภายในดูทันสมัย ใช้วัสดุที่ทนทานแต่ให้ความรู้สึกดีขึ้นเบาะนั่งนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัล ผสมอนาล็อกอ่านข้อมูลง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวก ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางพอสำหรับการเดินทางไกล พร้อมช่องเก็บของหลายตำแหน่งเหมาะ ทั้งใช้งานแบบรถครอบครัวและรถทำงาน ในเรื่องของราคา Mahindra Scorpio Pickup 2026 ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญ เพราะคาดว่าจะตั้งราคาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่ากระบะสายออฟโรดจากค่ายญี่ปุ่น หรืออเมริกาเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะลุยๆ สมรรถนะดีรูปลักษณ์ดุดัน แต่ไม่อยากจ่ายแพงเกินไปหากเข้าทำตลาดในเอเชียหรืออาเซียนราคาน่าจะคุ้มค่ามาก เมื่อเทียบกับออปชั่น และความแข็งแกร่งที่ได้ โดยรวมแล้ว Mahindra Scorpio Pickup 2026 เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยสายงานหนัก และคนที่อยากได้รถหน้าตาไม่เหมือนใครแข็งแรงสมรรถนะดี และราคาน่าสนใจใครที่กำลังมองหากระบะทางเลือกใหม่ นี่คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้ามแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AJ Autos เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆครับ